จากความขัดแย้งของโลกในรอบปีที่ผ่านมาและอาจมีแนวโน้มรุนแรงต่อเนื่องของสงครามระหว่างปาเลสไตน์ อิสราเอล และสงครามระหว่างรัสเซียยูเครน ในขณะที่เอเชียมีความตึงเครียดระหว่างจีนและไต้หวัน สงครามเหล่านี้ทำให้ภาพรวมงบด้านการทหารโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากรายงานล่าสุดของสถาบันวิจัยด้านสันติภาพระหว่างประเทศแห่งสต็อกโฮล์มในสวีเดนระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โลกใช้จ่ายทางทหารเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สองจุดสี่สี่ ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าสิบจุดห้า ล้านล้านบาทถือเป็นปีที่งบกลาโหมเพิ่มขึ้นมากสุดในรอบ สิบห้า ปี และเป็นปีที่ทุกภูมิภาคเพิ่มการใช้จ่ายทางทหาร จากสถานการณ์สงครามที่กำลังดำเนินอยู่ในกาซาและยูเครน ทำให้การใช้จ่ายทางทหารทั่วโลกเพิ่มขึ้นเป็นปีที่ เก้า ติดต่อกัน นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่รายจ่ายทางการทหารเพิ่มขึ้นในทั้ง ห้า ภูมิภาค จากภาพรวม สิบ อันดับประเทศที่มีการใช้จ่ายทางทหารมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามลำดับได้แก่สหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย อินเดีย ซาอุดิอาระเบีย สหราชอาณาจักร เยอรมัน ยูเครน ฝรั่งเศส และญี่ปุ่น สำหรับประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ สามสิบแปด สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ใช้จ่ายทางทหารมากที่สุดในโลก และเป็นรายใหญ่สุดของสมาชิกนาโตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่วนแบ่งนาโตที่มีสมาชิกทั้งหมด สามสิบเอ็ด ประเทศ มีรายจ่ายทางการทหารรวมกันมูลค่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายทางทหารทั่วโลกซึ่งทางด้านสหรัฐอเมริกาเองก็มีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ เก้าจุดหนึ่งหก แสนล้านดอลลาร์ หรือราว สามสิบสาม ล้านล้านบาท คิดเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากการใช้จ่ายของสมาชิกนาโต ด้านเอเชีย จีนเป็นประเทศที่ใช้จ่ายทางทหารมากที่สุด และเป็นอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐอเมริกา มีการใช้จ่ายประมาณ สองจุดเก้าหก แสนล้านดอลลาร์ หรือราว สิบจุดเก้า ล้านล้านบาท ทำให้งบประมาณของกองทัพเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ โดยเพิ่มขึ้นเป็นปีที่ ยี่สิบเก้า ติดต่อกัน และคิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการใช้จ่ายทั่วโลก ส่วนด้านรัสเซียยูเครนที่สงครามกำลังร้อนระอุอยู่ในตอนนี้ ทำให้การใช้จ่ายทางการทหารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของรัสเซียเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เก้า แสนล้านดอลลาร์ หรือราว สี่ ล้านล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่รัสเซียผนวกไครเมีย และด้านยูเครนเองก็มีการใช้จ่ายทางทหารเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ หกจุดสี่แปด หมื่นล้านดอลลาร์ หรือราว สอง ล้านล้านบาท ทำให้ยูเครนมีภาระทางการทหาร สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการใช้จ่ายภาครัฐทั้งหมด ญี่ปุ่นมีการใช้จ่ายทางทหารประมาณ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือราว หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นงบประมาณที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า และเป็นงบที่มากที่สุดของญี่ปุ่นนับตั้งแต่ช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ด้านไต้หวันเองแม้จะไม่ได้อยู่ในท็อป สิบ แต่ค่าใช้จ่ายทางทหารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับที่ หนึ่งจุดหกหก หมื่นล้านดอลลาร์ หรือราว หกจุดหนึ่ง แสนล้านบาท ซึ่งเพิ่มมากสุดในรอบ ห้า ปี เนื่องจากต้องรับมือกับภัยคุกคามจากรัฐบาลปักกิ่ง ส่วนประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ สามสิบแปด ของโลก มีการใช้จ่ายทางทหารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีงบประมาณใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราว สองจุดหนึ่ง แสนล้านบาท ลดลงจากปีก่อนหน้า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และคิดเป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี การใช้จ่ายทางการทหารที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สะท้อนได้ว่าสันติภาพและความมั่นคงทั่วโลกกำลังสั่นคลอน และประเทศต่างๆ ก็กำลังให้ความสำคัญกับกองกำลังทหารเป็นหลัก